ครับก็สวัสดีครับพี่ๆนะครับนะเราก็มาดูแผนเทรดแบบเรียลไทม์กันนะครับ ระบบเราก็ยัง short ครับ นะฮะก็ยัง short มาต่อเนื่อง นะครับ ตอนนี้ระบบยัง run short อยู่นะครับระบบ run short อยู่ target นะครับ target ตัว H นะครับ ก็อยู่ 860 แนวรับนี้นะครับ แนวรับนี้นะครับ กินขนมอยู่ <laughs> นะครับนะฮะมี gap นะครับ มี gap ช่วงนี้นะครับ มี gap ช่วง856นะครับ เนี่ยมี gap ช่วงนี้นะครับก็มองแบบนี้นะครับ ถ้าไหลลงมาปิด gap ก็ดีนะครับ เพราะนั้นแนวรับตัวนี้นะครับ ถ้ารับอยู่นิดหนึ่งนะครับ เด้งไปอีกนิดนึงแล้วค่อยไหลลงมา ผมมองว่ามันน่าจะเป็นทรงแบบนั้นนะครับ แต่ก็ไม่แน่ครับนะฮะเพราะว่าเมื่อคืนเนี้ย ตัวดาวโจนส์เองนะครับลบ157 จุดนะครับลบ57 จุดก็เป็นใจให้บ้านเรานะครับ ต้องทิ้งดิ่งมาด้วยนะครับ ห้างเส็งติดลบไม่เยอะครับนะครับ ห้างเส็งติดลบไม่เยอะนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็TFEX กำลังลงนะครับกำลังมี new high นะครับนะฮะนี่ new low โทษที <laughs> กำลังมี new low นะครับกำลังจะมา test new low นะครับ แล้วในชุดนี้เนี่ยที่ไหลลงมาทุกชุดต้องเด้งขึ้นนะครับ เพื่อทำ high นะครับ แต่ high ก็จะไม่สูงกว่า high ก่อนหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชุดนี้ลงมา test นะครับ การทำ high ก็น่าจะเป็น high ที่ไม่สูงกว่าหน้าเช่นกันนะครับ ยกเว้นแต่ รวบเลยนะครับเจ้ามือรวบเล่นเลยนะครับทิ้งมายาวๆลึกๆเลย อันนี้ก็ ต้องระมัดระวังนะครับ ตอนนี้ก็คือยังเด้ง short อยู่ครับ สถานการณ์ยังเด้ง short นะครับ แล้วก็ตอนนี้พยายามทำ new low นะครับนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อทำ new low นะครับ มันก็จะเด้งไปทำ high แต่ high ก็จะไม่สูงกว่า high ก่อนหน้านะครับนะฮะพอ high ไม่สูงกว่า high ก่อนหน้าก็คือเด้งแล้วก็ short นั่นแหละครับ มันก็ลงต่อนะครับ เทคนิคแบบนี้นะครับ นอกจาก Head and Shoulder ที่ผมคุยวันก่อนแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้ทฤษฎีของ Dow Theory นะครับDow Theory มาคอยดูว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงต่อนะครับนะฮะแล้วมันน่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ในรูปแบบไหนใน time frame นั้นๆนะครับนี่เป็นทฤษฎีครับนะครับทฤษฎีที่ผมใช้ประกอบกับการเทรดนะครับ นะครับ ไม่เกี่ยวกับ ระบบไม่เกี่ยวกับอะไรเลยนะครับ แล้วก็ดูว่ากราฟมันเป็นยังไงไปยังไงนะครับลุกยังไง ทำ low ทำ high นะครับ ก็ประมาณนี้ผมว่ามันเป็น skill ที่คนเทรดนะครับเทรดมืออาชีพมันต้องมีนะครับ มันต้องมีทีนี้มาดูปูหน่อยครับ ปูนะครับ <laughs> ปูโยกเลยนะครับ ตอนนี้ปูก็มาติดแนวรับล้วนๆเลยครับนะครับ ส่วนที่จะรับได้ไม่ควรที่จะต่ำกว่า 1,400นะครับนะไม่ควรจะต่ำกว่า1,400ถ้าลงมาต่ำกว่า1,400นะครับ เพราะนั้น ถ้าต่ำกว่า1,400อันตรายแล้วครับนะฮะมันก็จะไหลลงอีกน่าจะประมาณ50%นะครับ50%ของชุด ชุดนี้ก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แล้วมั้งครับ นะครับนี่ครับ1393อันนี้คาดการณ์นะครับอาจจะไม่ใช่ตัวเลขจริงเมื่อราคามันจะถึงหรือไม่ถึงอันนี้คาดการณ์ นะครับไหนๆก็หลุดมาแล้วแล้วก็มอง target ไปนะครับว่า1399 1388นะครับคือโซนนี้จะมาถึงไหมหรือว่าแนวนี้เนี่ยจะรับได้แล้วดันกลับไปเลยนะครับก็ค่อยๆดูกันนะครับสภาวะตอนนี้ก็ มองลงครับ <coughs> มองลงระยะกลางแล้วนะครับ มองลงระยะกลางแล้วนะครับก็ลองดูว่าถ้าเด้งได้กลับมาได้ถือว่าดีครับแต่ถ้ากลับมาไม่ได้แล้วนะครับ target ต่อไปนะครับ1399 1388นะครับเนี่ยประมาณช่องแถวๆเนี้ย นะครับนะฮะช่องแถวนี้นะครับตัวดาวโจนส์เองเมื่อคืนนะครับ ย่อลงมานะฮะย่อลงมาบ้างนะฮะ ก็ยังไม่ถึงแนวรับเรานะครับแต่ก็ยัง sideway ในกรอบนะครับก็ อาจจะมีการเก็บของนะครับรอทุบหรืออาจจะมีการเก็บของรอลากก็เป็นไปได้ครับที่ดีนะครับก็ระมัดระวัง นะครับก็ระมัดระวังนะครับ ทองคำเอง น่าจะมีข่าวใช่ไหม 2 ทุ่ม พรุ่งนี้นะครับ2 ทุ่มครึ่งพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังย่ำไปย่ำมานะครับย่ำไปย่ำมาอยู่ในกรอบ sideway ครับ นะฮะทองอยู่ในกรอบ sideway พักฐานแล้วนะฮะหลังจากที่ กิน SL ฝั่ง long ฝั่ง short แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะไปไหนต่อนะครับตอนนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับยังเคาะอยู่นะครับเดี๋ยวรอดูว่าสองข่าวที่จะเกิดขึ้นนะครับระหว่างวันที่ 11 นะครับแล้วก็วันที่ 12 นะครับว่ามันจะทำให้ ทิศทางนะครับมันไปทางไหนนะครับแต่ตอนนี้ ก็ยังไม่มีโอกาสกลับขึ้นไป high ครับนะฮะไม่ high เดิมไม่มีโอกาสนะครับ โอเคครับก็ระมัดระวังครับที่นะครับเล่นด้วยมีความเรียกอะไรครับ MM สตินะครับแล้วก็ ระมัดระวังนะครับระมัดระวังนะครับระวังให้มากๆนะครับ ออกมา862นะครับ จะถึง860ไหมรอดู <laughs> นะครับรอดูตอนนี้กำลังทุบอยู่นะครับ โอเคครับพี่ๆสวัสดีครับ